จานโปรดสำหรับคุณ คืออะไร เนี่ยจะดูเหมือนคำถามที่สามารถตอบได้ง่ายๆในทันทีเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าจานโปรดก็คือเมนูโปรดจริงไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าจานโปรดเนี่ยมันคงจะมีอะไรมากกว่าอาหารใช่ไหมซึ่งผมจะพาทุกคนให้ไปรู้จักกับสี่คนสามเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปซึ่งสิ่งนี้จะช่วยขยายให้พวกคุณรู้จักกับคำว่าอาหารจานโปรดมากยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันออกไปแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์รสนิยมความชอบที่แตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเขาชอบกินอาหารร้านเดียวกันนั่นสิทำไมถึงเป็นร้านเดียวกันนะแต่ที่ยิ่งแปลกไปกว่านั้นก็คือยังเป็นเมนูเดียวกันอีกเพราะอะไรกันนะซึ่งการที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวของทั้งสามคนจนจบเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกพวกคุณเองว่าทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงชอบกินอาหารร้านนี้กันมาโดยคนแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเขามีชื่อว่าบอสเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีไฟในการทำงานเป็นอย่างมากแต่ว่าตอนนี้เขากลับกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
แย่แล้ว หรือว่านี่จะเป็นจุดจบแล้วนะ ใกล้เวลาขึ้นทุกทีอีกแล้วด้วยสิ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะไอเดียเนี่ยไอเดียน่ะ ต้องหาคำตอบเร็วๆแล้วสิ อ่ะ อร่อยแฮะ ทั้งๆที่อาหารก็ออกมาเยี่ยม ทำไมถึงคนได้น้อยกันล่ะ คคนน้อย นี่แหละ ต้องใช่แน่ๆ
จุดเริ่มต้นของความชอบมักจะสร้างความผูกพันซึ่งนำไปสู่เรื่องราวที่มักจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในชีวิตยังไงล่ะแล้วก็มนุษย์น่ะนะเก่งจะตาย อะไรก็เกิดขึ้นได้ล่ะนะ <laughs> โอเคงั้นคนต่อมาไม่สิ คู่ต่อมาซะมากกว่าที่เราจะพูดถึงกันก็คงเป็นเรื่องราวสุดแสนจะโรแมนติกระหว่างคู่รักคู่หนึ่งที่ได้เจอกันและได้สร้างความผูกพันกันขึ้นมาในร้านนี้
แล้วสองคนรับอะไรดีครับ
เอาข้าวซอยเนื้อไทยวากิวนะ
เอาข้าวซอยเนื้อไทยวากิว
เอามาเดียวนะคุณนะครับ
โดยนี่จะเป็นเรื่องราวระหว่างเก่งและก็เจนซึ่งเรื่องราวความรักในครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะทุกๆเย็นเก่งและเจนก่อนกลับบ้านมักจะแวะซื้ออาหารที่ร้านนี้เป็นประจำมาเธอเดี๋ยวเขาปรุงให้
เดี๋ยว เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเรากินเผ็ดไม่ได้
ก็เธอไม่บอกเราอ่ะ
ก็เธอเล่นใส่ไม่ถามกันนี้
นี่เธอด่าเราเหรอ
โอ้
ถึงพวกคุณกำลังจะเห็นพวกเขาทะเลาะกันเพราะเรื่องจานโปรดเนี่ย แต่ก็ใช่ว่าจะจบไม่สวยซะหน่อย เห็นไหมทั้งคู่ยังรักกันดี นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าความรักนะมีทั้งเข้าใจกันแล้วก็ไม่เข้าใจกัน แต่พอเวลาผ่านไป ก็จะทำให้ต่างฝ่ายที่แตกต่างกัน เข้าใจกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เอาละเอาละมาคนสุดท้ายที่อาจจะดูหนักหน่วงที่สุด เขาชื่อว่ากัน เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆคนหนึ่งจนกระทั่งเขาโดนแฟนบอกเลิก
เออผมไม่ได้สั่งครับพี่
อันนี้พี่เลี้ยง
แต่แต่เออ
เอาหน่าเอาหน่าไม่ต้องคิดว่า พี่เห็นมึงนั่งมาหลายชั่วโมงแล้ววันนี้หิวแย่เลย
แต่ โอโอเคครับ ขอบคุณพี่มากครับ
นี่ ออร่อยมากเลย ทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้เนี่ย เอ้ย เหมือนเคยกินมาก่อนเลย รสชาติอย่างนี้ ทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนี้ ทำให้คิดถึงความทรงจำเก่าๆที่เคยมี สุดยอดจริงๆ ร้านนี้อร่อยมาก
จากที่ผมได้เล่าเรื่องราวของทั้งสี่คนมาจะเห็นได้ว่าจานโปรดของพวกเขาเป็นจานเดียวกัน ได้รับความชอบมาจากเหตุการณ์เรื่องราวที่ต่างกัน อาจจะเป็นรสนิยม ความชอบ ความถูกใจในสิ่งที่ต่างกัน และสำหรับพวกคุณล่ะ อาหารจานโปรดของพวกคุณคืออะไร หลังจากที่คุณได้ฟังที่ผมพูดมาเยอะแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะสงสัยว่าผมเป็นใครใช่ไหม ซึ่งผมก็จะตอบให้ ใช่ครับ ผมคือจานโปรดของทั้งสี่คน หรือว่าข้าวซอยนั่นแหละ เพราะงี้แหละ ผมถึงเล่าทุกเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ก็เพราะว่าผมอยู่กับพวกเขาตลอด ไม่ว่าแต่ละคนจะอยู่ในเวลาไหน หรืออารมณ์แบบไหนก็ตาม ผมก็อยู่กับพวกเขาตลอด ในร้านแห่งนี้ ร้านข้าวสุดซอยไง